สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้มาพบกับช่องแซมอีสานบ้านโคกด้วยครับผม มื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาล่องแลนว่าวครับผม เป็นสองห้อง ขนาดร้อยแปดสิบเซนครับ มื้อนี้มาคนเดียวครับผมผมมีคนส่งว่าวให้ครับผม สิลองแลนผู้เดียวเบิ่งครับว่าบ่มีคนส่งมันสิจังไดครับผม อ่ามื้อนี้ก็ลมก็บ่ค่อยแห้งดอกครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ ลมคอยอยู่ครับ อยู่ที่ประมาณจัก สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ครับผม สีลองมาทดสอบแลนว่าวเบิ่งครับผมว่ามันสิขึ้นบ่สำหรับสองห้องร้อยแปดสิบเซนครับผม ไปครับไปกันเลยครับผมมาผู้เดียวครับมื้อนี้ ผมมีคนส่งให้ดอกครับผมมื้อนี้ ลองทดสอบแลนเบิ่งแลนผู้เดียวเบิ่ง ไปครับ มักว่าวแลนว่าวเห็นลมเป็นบ่ได้ครับผม เห็นลมเป็นไม่ได้ ครับไปลุ้นไปเบิ่งกันนะครับว่า สองห้องร้อยแปดสิบเซนนี่ สิขึ้นอีท่าใดครับผม ทดสอบลมกับบ่ค่อยดีครับมื้อนี้ แลนกับแลนผู้เดียวครับผม บ่มีคนถ่ายให้บ่มีคนส่งว่าวให้เลยครับมื้อนี้ ถ่ายผู้เดียวโดดๆครับ หาไปลองกันครับผมลองเบิ่งครับผม สำหรับปีกว่าวตัวนี้ก็จะเป็นเชิงแข็งแน่อยู่ด้วยครับผม ปีกว่าวตัวนี้สิออกแข็งแน่อยู่ เป็น สองห้องร้อยแปดสิบเซนครับผม ไปครับ ครับผมตอนนี้ก็ ผูกเข้า ผูกเข้า เสริมหาง หางนี่เป็นหางผาด้วยครับผม แต่ตอนนี้ผมใส่บ่ทันยาวปานใดครับผม ใส่ลองใส่สั้นๆเบิ่งครับผมว่า มันจิ มันจิขึ้นบ่ครับผม จะตั้งยังบ่ทันใส่ยาวลองเบิ่งครับ เดี๋ยวจิ ตั้งว่าวไว้ตรงนี้แหละครับ ว่าว ว่าวพิงไว้ตรงนี้ครับผม เอาพิงไว้คู่สาแหละครับผม พิงไว้ลักษณะนี้ครับ เปื่อนสนูกะ สิหมุนหมุนหมุนเสียบหญ้าคาไว้นี่เลยครับ สนูว่าวก็สิหมุนแล้วก็ พิงไว้กับหญ้าคานี่เลยครับ แล้วก็สิเอาเชือก ไล่เสียกไปพูนแล้วครับผม แลนผู้เดียวครับผม มาเลยครับพี่น้องแลนว่าว ทดสอบว่าวครับผม ทดสอบว่าวครับ พิงไว้ตรงผุนนะครับ ทดสอบว่าจะขึ้นบ่ สำหรับลมค่อยๆซ้ำนี่ ลมก็บ่ค่อยมีครับพี่น้อง แรงลมเนี่ยอยู่ประมาณจักสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับตอน น่าจะประมาณนั้น ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ไล่เสียกมาประมาณ น่าจะห้าสิบเมตรครับ ตอนนี้ว่าวก็ อยู่พุ่นแล้วครับพุ่น ไล่เสียกมาประมาณห้าสิบเมตรเด้อครับผม อ่ะ ไปลองไปลุ้นกันครับผม ถือร่างแลนเลยครับ มันห้าสิบเมตรเด้อพี่น้องเด้อ เอาเด้อครับบัดนี้สิลองแลนเบิ่งเด้อครับบัดนี้ ขึ้นดีครับผมนี่ รอแต่ลมครับ ขึ้นเด้อครับเนี่ย รอแค่ลมครับผมลมไม่มีครับ ดีครับผมขึ้นดีครับ โอ้ ลมมาซอยน้อยนึงครับผมพี่น้อง ตอนนี้ลมบ่ค่อยมีครับ เห็นบ่พี่น้อง ว่าขึ้นดีครับผมนี่ มีลมนี่ขึ้นดีเลยครับนี่ แลนผู้เดียวไทยผู้เดียวเด้อพี่น้อง ลมบ่มีครับผมนี่ ถือว่าขึ้นอยู่ครับผม ลมบ่มีครับ ลมบ่มีพี่น้อง ทดสอบแลนเบิ่งซื่อครับว่า มันสิขึ้นบ่ ถือว่าขึ้นอยู่ครับผม เรียบร้อยครับ เนาะพี่น้องเนาะ ทดสอบแลนครับ ลมมีนี่ขึ้นดีอยู่ครับผมนี่ สำหรับ ว่าวสองห้องร้อยแปดสิบเซนครับ เมื่อกี้มีลมมาซอยหน่อยหนึ่ง ลม ก็กระโชก ลมกระโชกนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับผม ถ้ามีลมดีๆก็จะ พามาทดสอบไหมครับ อันนี้ทดสอบเบิ่งว่ามันขึ้นบ่ครับ สรุปแล้วก็ ขึ้นดีอยู่ครับผม สำหรับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาครับผม ก็ฝากติดตามในด้วยครับผม ไว้คลิปหน้าจี มาเรียนให้ไหมครับผม รอลมมาก่อนครับ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ